มาน้องมามาเป็นพันยาของพ <ination that sí es> ี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไลไปไลไปแล้วจะพึ่งบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจําเด้อไปนําพี่บอละน้องไปนําพี่บอละน้องสีบ่ไะแด้ส้มหงพี่สิผ้าไปเที่ยวนักน้องคนเดียวพาเดียวเสกาได้ไม่ใจอายแมนแน่นอนลันลันนาีิน้องในนินาลันนาีินลองใน ขอสัญญาหักจิงแท่ที่พอสัญญาหักจิงแท่ฮักจิงแทเ้สอ,สอยพี่น้องฟังสอยเอาที่ตายไปไปของหัวว่าเป็นหัวไก่ตีอาทิ์นีดดด้ดีดีนะลูกพ่ออันนี้ก็ว่าสอย